ทุกคนคงเห็นงานประกาศเทคโนโลยีใหม่หรือ Google I/O ที่ผ่านมากันมาบ้างแล้วนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลต้นๆเลยที่ทำให้ Google เมื่อวานนี้มีแรงซื้อสวนตลาด สวนทางกับ S&P 500 ที่มีแรงขายค่อนข้างรุนแรง แต่ Google กลับปิดเขียวได้ นั่นก็เพราะว่าในงานเปิดตัวของเขา เขาได้โชว์ศักยภาพเทคโนโลยีที่มันล้ำหน้ากว่าเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ แต่วิดีโอนี้ผมจะไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีพวกนั้น สิ่งที่ผมสนใจมากกว่าก็คือ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า Google กำลังเริ่ม disrupt ตัวเองมากกว่าเดิมแล้วครับ เพราะปัญหาและคำถามใหญ่ที่สุดที่นักลงทุนส่วนใหญ่ถามเกี่ยวกับ Google ก็คือ AI ถูกไหมครับ ซึ่ง Google ออกมาพร้อมกับ AI Mode ที่หน้าตามันก็เหมือนกับพวก LLM ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ พวก ChatGPT Perplexity อะไรพวกเนี้ยแต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับไอ้พวกโมเดลพวกเนี้ยพวกแชทบอทนะครับ ผมขอใช้คำว่าแชทบอทแล้วกัน คือมันทำเงินยังไงครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่าไอ้พวกเนี้ยมันขาดทุนกันมาอยู่ตลอด ที่เขาให้เราใช้กันฟรีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Claude หรือ Perplexity ก็ตามนะครับ เพราะปัญหาที่นักลงทุนกลัวที่สุดสำหรับ Google มันไม่ใช่ว่า Gemini มันกากเลย Gemini มันดีครับ แต่ว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่เป็น cash cow ของ Google ก็คือ Search Engine ซึ่งถ้าเราไปดูในงบ 10Q ของ Google นะครับ Metrics ที่เขาให้เรามามีอยู่ 2 อันใน Google Search นะครับ ตรงนี้ก็คือมี Paid Click Change กับ Cost per click Cost per click ก็คือง่ายๆเลยตรงตัว ตอน 1 คลิกเขาคิดตังค์ลูกค้าที่มายิง ad เท่าไหร่ ส่วน Paid Click Change เนี่ยก็คือจำนวนคลิกถูกไหม ยิ่งคลิกเยอะก็ได้ Paid Click เนี่ยเยอะขึ้น ซึ่งโอเคถึงแม้ว่าเขาจะออกมาโม้ว่า AI Overview และผมก็เชื่อว่าถ้า AI Mode เปิดให้ใช้ทั่วโลก ยอดของคนใช้ Search อะครับ มันก็จะยังขึ้นอย่างนี้แหละ ขึ้นขึ้นไปอีกมากกว่าเดิม แต่ปัญหาใหญ่สุดตอนนี้คือตัวทำเงินของเขา 1 ขาของ Search ก็คือตัวนี้ครับ Paid Click Change คำว่า change แปลว่าการเปลี่ยนแปลงถูกไหมโอเค ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงมันยังเป็นบวกอยู่ แปลว่า Google ยังสามารถคิดเงินลูกค้าเพิ่มขึ้นได้อยู่ต่อจำนวนคลิก แต่ถ้าคุณดูดีๆนะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยมันลดลงแบบน่าใจหายไปเลยนะไออัตราเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยนั่นแปลว่า pricing power ของเขาอะครับมันลดลง เขาไม่สามารถเพิ่มไออัตราตรงเนี้ยได้เท่ากับเมื่อก่อนแล้ว นั่นแปลว่าจำนวนคลิกอะมันน่าจะน้อยลง อันนี้คือการเดาของผมนะครับผ่านจาก Metrics ที่เขาโชว์ให้เราเห็น นั่นก็เพราะอะไรครับ เพราะว่า AI Overview อะทุกคนใช้กันทุกคนน่าจะเห็นกันดี เรา search ปุ๊บมันขึ้นมาเป็นอันแรกเลย เราก็อ่านแล้วเราก็ปิด Google มันไม่สามารถทำให้เรากดคลิกลิงก์ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ได้ ลองจินตนาการเมื่อก่อนอะเราจะต้องกดคลิกลิงก์แบบเป็น 10 อันเลยกว่าเราจะได้ข้อสรุปคำตอบที่เราอยาก search แต่ตอนนี้มันขึ้นมาเป็นอันแรกเลย เราก็ไม่ต้องกดคลิกลิงก์อะไรเลยถูกไหมครับ นั่นแปลว่าเงินที่เขาจะไปคิดโฆษณาตรงนี้มันก็อาจจะน้อยลงได้ถูกไหมแล้วยังไม่พอนะ สิ่งที่ Google กำลังทำตอนนี้ที่เขาประกาศมา มันคือ price war ครับ price war หมายถึงอะไร ฟีเจอร์ที่เราดูกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนดูสรุปมาบ้างแล้วแหละ Google I/O ถ้าใครยังไม่ดูไปลองดูก่อนได้นะ คือฟีเจอร์ส่วนใหญ่เขาออกมาให้ใช้ฟรีครับเขาทำได้ยังไง เขามีฟีเจอร์ที่ฟรีมากกว่าพวก ChatGPT หรืออะไรพวกนี้ที่เราใช้กันแล้ว เขาทำได้เพราะว่าเขาทำ TPU เองครับ ไอสิ่งนี้เรียกว่า TPU เนาะ ก็คือชิปที่เอามาใช้เร่งพัฒนา AI นี่แหละ เพราะว่าเขาผลิตเองได้ เขาก็เลยสามารถลดต้นทุนตรงนี้ไม่ต้องไปซื้อต่อพวกอย่าง NVIDIA เยอะขนาดนั้นได้ ก็ยังต้องซื้ออยู่แหละ แต่ไม่ได้ซื้อเยอะเท่าเมื่อก่อนแหละ เพราะเขาผลิตเองได้ด้วย มันทำให้เขาอะลด cost ต่อการ search ของเราอะต่อการพิมพ์ถาม Gemini อะไรพวกเนี้ยได้มากกว่าคู่แข่งครับ และตอนนี้มันเป็นสงครามการแย่ง Market Share ถูกไหมโอเคแหละ ถ้าคุณดูสถิติหรืออะไรพวกเนี้ย search ก็ยังเยอะอยู่แหละ ไม่ได้เทียบเท่าเลย ถ้าดู AI chatbot นะมันเพิ่งอยู่ตรงนี้เอง แต่ search อยู่นี่ คนส่วนใหญ่ยังใช้ search อยู่นะครับ แต่สิ่งที่นักลงทุนกลัวคืออนาคตไงถูกไหม เขามองมาที่อนาคตการไกลกว่านั้น ที่ Google กำลัง disrupt ตัวเองอย่างที่ผมบอก ซึ่งโอเค อันนี้มันอาจจะเป็น Search ทั้งหมด แต่ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีว่า Search ทั้งหมดก็ Google ปาไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วถูกไหม ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันยังเยอะอยู่ได้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็คือ purpose นั่นแหละ เราถาม AI ไม่ทุกอย่างหรอกจริงๆ อย่างเช่นยกตัวอย่างผมอยากหาร้านอาหารแถวบ้าน ผมก็ต้อง search ใน Google ถูกไหมผมไม่ไป search ใน AI หรอก เพราะผมก็อยากกดลิงก์เข้าไปดูในเว็บไซต์ของร้านอาหารถูกไหมหรือ Google Map อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะไปถาม AI ทำไมอะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตอนนี้มันเป็น race ครับ การแข่งขันเพื่อดึง traffic กลับมาที่ Google เพื่อให้คนที่หนีเทหายไป search ใน Perplexity ใน ChatGPT ตรงเนี้ยกลับมาที่ Google ซึ่งโอเครันเวย์เนี้ย Google มี cash cow ครับ แต่ไอพวก ChatGPT Perplexity อะไรพวกเนี้ยเขาพึ่ง VC หรือ Venture Capital ก็คือนักลงทุนนั่นแหละ เงินนักลงทุนมาเผาทิ้ง แต่ Google มีเงินของตัวเองให้มาเผาทิ้ง มันก็เลยต่างกัน แต่ยังไงก็ตามอะครับ สิ่งเนี้ยมันก็กระทบ margin อยู่ดีถูกไหมเพราะแทนที่เมื่อก่อนนะครับเขายืนเฉยๆเป็นราชาเป็น monopoly เมื่อก่อนอะเขาสามารถคิดตังค์ลูกค้าเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้าก็ต้องยอมจ่าย แต่ตอนนี้เขาจะต้องหัก cost ไอ้พวก AI เนี่ยที่เขาจะต้องมาสู้กับคู่แข่งเนี่ยเต็มไปหมด มันก็เลยยังเป็นคำถามใหญ่ที่ผมยังตั้งคำถามอยู่ว่าสรุปแล้ว AI มันจะช่วยเขาได้จริงๆ ใช่ไหม ถึงแม้ว่า CEO จะออกมาพูดว่าเขาจะเกาะเทรนด์โลกไป และ Search จะหน้าตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งถ้าในมุมมอง User แน่นอนผมชอบ AI mode มัน clean มันโชว์ทุกอย่างได้ มันคุยถามตอบได้ แล้วมันยังขึ้นลิงก์มาให้เราเหมือนเดิมแบบนี้ นั่นแปลว่า เอ๊ะเขาก็ยังจะขึ้นสปอนเซอร์ลิงก์ตรงนี้ได้อยู่ถูกไหม และยังไม่พอนะครับ ถ้าดูข้างล่างเนี่ย สมมติผมถามแบบนี้เลยนะ อันนี้น่าจะถามถึงกิจกรรมที่จะสามารถทำได้ใน Nashville กับเพื่อนๆ ตอนวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะสามารถแปะสปอนเซอร์ลิงก์ได้อยู่เหมือนเดิม และยังไม่พอนะ สิ่งที่ผมคิดว่าเขาอาจจะทำได้เหมือนกัน ก็คือ affiliate ครับ มันเป็นสิ่งที่อาจจะสามารถดัน margin ของ Google กลับขึ้นมาได้อีก และยังไม่พอสิ่งที่เขาเน้นมากใน I/O นี้เลย แล้วก็ทำให้ทุกคนแตกตื่นกันก็คือ ช้อปปิ้งถูกไหมไอ้ตรงเนี้ยที่เขาสามารถให้เราอัปโหลดรูปตัวเองไปเทียบกับเสื้อผ้า แล้วก็ออกมาเป็นปึ้งรูปของเราที่มีเสื้อผ้าที่เรายังไม่เคยใส่แต่เราคิดจะซื้อเนี่ยออกมาให้เราเห็นก่อนเลยว่าหน้าตามันจะประมาณไหนวะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเส้นทางใหม่ของ Google ในการทำเงินเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า แต่แน่นอนแหละยังไงมันก็ยังมี risk อยู่ สาเหตุที่ผมอยากทำวิดีโอนี้ก็คือผมยังรู้สึกว่ามันก็ยังมี risk อยู่ ซึ่งโอเค risk เทียบกับ valuation ตอนนี้มันอาจจะฟังดูน่าที่จะ bet แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพว่าเมื่อก่อนค่ะครับ Google อ่ะเป็นราชาเลยนะ เป็น king ของการ search แต่ตอนนี้เขากลับต้องมาอยู่ในเส้นทางการแข่งขัน แบบที่เมื่อก่อนไม่จำเป็นต้องมี แต่ตอนนี้กำลังมีคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆ มายืนอยู่ข้างๆ Google แล้ว ซึ่งถ้าเอาส่วนตัวผมก็คิดว่า Google น่าจะยังชนะได้แหละ แต่ในช่วงนี้เขาก็คงยังจะต้องวิ่งแข่งกับคู่แข่งอย่างเงี้ยไปอีกสักพักเลย จนกว่าที่เขาจะดึง traffic ดึง Market Share จากคู่แข่งกลับมาได้ ให้ตัวเองกลับไปเป็นราชาเหมือนสมัยก่อน ซึ่งถามว่าทำได้ไหม ถ้าใครที่เคยดูวิดีโอช่องผมมา ผมก็เชื่อมาตลอดว่าเขาก็ยังคงจะทำได้แหละ และแน่นอนให้ใครที่ดู ช่องผมมาดูซีรีส์ลงทุน Diary มาก็จะเห็นว่าผมอะก็ซื้อ Google เหมือนกัน เพราะว่านอกจาก Search แล้วเขาก็ยังมีอย่างอื่นอีกถูกไหม YouTube Waymo Google Cloud ที่เผลอๆน่าจะเป็นตัวที่แบกกำไรหลักของเขาในอีก 1-2 ปีนี้ แต่มันก็ยังวนกลับมาที่สิ่งที่ผมยังกลัวอยู่ก็คือ risk เพราะอย่างไอ้ช้อปปิ้งหรือเสื้อผ้าเนี่ย Amazon ก็ทำได้ถูกไหม เขามีข้อมูลลูกค้าเกี่ยวกับการช้อปปิ้งเยอะกว่า Google ด้วยซ้ำและ Google ก็กำลังจะ disrupt ตัวเองอยู่ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ายังไง Google จะชนะสงครามนี้ได้ไหม ลองคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ